สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเซเว่นไนทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับมาพบกับ Arena นะครับโดยใช้ปาสคาเลเวลสามสิบแปดทดสอบทีมนะครับผมว่ามันจะโอเคขนาดไหนครับผม ก็น่าเสียดายครับที่ขาดพีน่าไปตัวหนึ่งไม่งั้น สี่สิบ ไปแล้วแน่ บอกเลยว่า สามสิบแปด นี่ยังโหดเลยครับผม แล้วก็ของที่ใช้ก็ยังไม่ได้ awake ครับสำหรับอาวุธนะนี่ครับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ไปก่อนนะครับผมส่วนเสื้อนะครับเป็นเลือด awake อันนึงแล้วก็ไม่ได้ awake อันนึงนะ ก็บอกกันเลยว่าปาสคาในเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับแตกต่างจากเกาหลีโดยสิ้นเชิงครับในเกาหลีไว้ตีมังกรมั้งส่วนเซิร์ฟเวอร์เราครับไว้ลง arena นั่นเองครับอ่ามาดู passive skill กันก่อนแล้วครับ นี่ครับเพิ่มอัตราการโจมตีจุดอ่อนให้กับตัวปาสคานเองตัวเดียวเท่านั้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเพิ่มเยอะมากเรียกได้ว่าลิโป้อายเลยทีเดียวครับลิโป้มันเพิ่มแค่ห้าสิบแล้วก็ทำให้ตนเองครับต้านทานความเสียหายทั้งหมดห้าครั้งครับอันนี้ก็เหมือนเกราะของลิโป้เช่นกันครับแต่ว่าลิโป้มันจะกันหกครั้งเดโลนกันสี่ครั้งแตกต่างจากเกราะของรินนะครับผมเกราะของรินเนี่ยจะกันเป็นฮิตสิบสองฮิตด้วยกันครับผมมาดู skill active กันบ้างครับ skill แรกนะครับผมเป็น skill buff นั่นเองครับทำให้อัศวินในทีมของเราครับต้านทาน damage ห้าเป้าหมายสอง turn อันนี้เหมือนน้องตุ้มเลยครับแต่ว่าเจ้าปาสคาต้อง buff ก่อนนะมันถึงจะกันนะครับผมแล้วก็มันน้อยกว่าน้องตุ้ม turn หนึ่ง แถมทางทำให้อัศวินฝ่ายตรงข้ามนะครับได้รับค่าความเสียหายมากขึ้นกับลดเกราะของศัตรูลงอย่างละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เหมือนของ S เป๊ะเลยครับแต่ว่าของ S เนี่ยจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอย่างละ ห้าสิบ ห้าสิบ นั่นเองครับแต่ว่าผมว่าปาสคานทีเด็ดมากกว่าเพราะว่า มันยืนได้นานแน่นอนครับมีเกราะแบบนี้ครับผมห้าครั้งเนี่ยยืนนานได้กว่า S แน่นอน skill อีกอันนึงครับผม fix damage สองพัน อันนี้ถือว่าสุดยอดมากครับก็คือ อ่าไอพวกบล็อก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เงี้ยตายครับผมมีบล็อก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็โดน สองพัน เหมือนกันหรือว่าจะเป็นพวกถึกๆอย่างรูดี้เป็นต้นครับก็คือโดน สองพัน เหมือนกันทุกตัวครับแล้วก็ยังสร้างความเสียหายทางเวท แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สองครั้งสามเป้าโอ้โหเรียกได้ว่าสุดยอดครับยิ่งไปกว่านั้นอีกนะก็คือมีผลทะลุ buff ด้วยก็คือพวกลูลี่เนียอย่างเงี้ยเป็นต้นครับโดนไปก็ตายแน่นอนเอ้ยไม่ตายครับเสีย สองพัน แน่นอนครับเสียเลือดแน่นอนแล้วก็ขจัด buff ออกไปอีกสอง turn ก็คือมีเร่ง turn ด้วยโอ้โหจะโหดไปไหนวะเนี่ย เรียกได้ว่าโหดมากๆครับตัวบ้าอะไรวะเนี่ยอือหือจักรพรรดินะครับผมสมชื่อนะครับแน่ซึ่งผมก็ลองจัดทีม arena มั่วๆครับดันชนะไปหกตาติดแล้วเนี่ยก็เลยมาทำคลิปแล้วกันนะครับเนี่ยเห็นไหมครับชนะไปหกแล้วนะฮะจัดทีมมั่วมากครับก็คือเอาลูดี้ลงไปด้วยนะครับผมก็เดาๆว่าในตอนนี้ arena ครับยังไม่ค่อยใส่ปาสคานกันนะครับผมก็เลยชนะบ่อยนั่นเองโอเคจะมาทดสอบให้ดูสิบรอบเหมือนเดิมนะครับผม passive skill ตามนี้เลยครับหน้าแรกนะครับผมหน้าที่สองแบบนี้หน้าที่สามตามนี้นะครับผมโอเคเริ่มกันเลยดีกว่านะครับไป มาดูความโหดของปาสคาลกันนะครับ อัตราโจมตีจุดอ่อนเยอะมากครับผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปาสคาลนะครับ buff ให้ตัวเองนั่นไงครับว่าแล้วครับโอกาสออก skill มันจะออกก่อนนะครับผมจะมีโอกาสออกก่อนมากกว่าเพื่อนในทีมนั่นเอง นั่นไงครับโอ้โหได้ออก skill ติดต่อกันสอง skill เลยครับเอ้โอ้โหอย่างแรงครับเห็นไหมครับสุดยอด ทั้งแบบว่าทะลุ buff เร่ง turn แถม fix damage ครับไม่รู้จะโหดไปไหนนะครับ เอาแล้วครับรินฝ่ายนู้นครับเริ่มโจมตีแล้ว นี่ครับผมใส่รูดี้มาเอาถึงนะครับผมฝ่ายตรงข้ามยังไม่มีปาสคานครับผมนี่ยังได้เปรียบนะครับผม ถ้ามีปาสคานเมื่อไหร่นะรูดี้ผมก็ง่อยอ่าง่อยเหมือนกันนะครับ โอเคครับตอนนี้ห้ารุมหนึ่งครับเอ้ยไม่ใช่หนึ่งครับผมขออภัยห้ารุมสองครับได้เปรียบมากครับ อืมแรงมากจริงๆครับผมท่านี้ครับ เอาแล้วครับผมพี่สไปซ์นะฮะ เกราะของรินหมดแล้วนะครับเปิบเรียบร้อยนะครับผมโอเคครับพี่ปาก็ยังยืนอยู่นะโอ้ยเกือบตายแน่เห็นไหม <laughs> เกือบนะครับผม ก็ปาสคาของผมนะใส่เลือดสองอันนะครับผม ส่วนของที่ใช้เดี๋ยวท้ายคลิปเหมือนเดิมนะจะให้ดูนะครับผมว่าแต่ละตัวใส่อะไรบ้างโอเคเริ่มตาที่สองกัน ดูสิว่าจะเจอปาสคาหรือเปล่านะครับ ถ้าเจอปาสคาเนี่ยโอ้โหรูดี้ผมเงือบแน่นอนนะฮะโอเคไม่เจอครับ ฝั่งนู้นได้ออก skill ก่อนครับ speed มากกว่าผมนะครับผม โอ้โหแรงมากครับโอ้โหสามแปด งออ่างอยเลยครับ รูดี้ไปไปแล้วแบบนี้ครับผม นี่ครับ buff แบบนี้ครับผมทำให้ฝ่ายตรงข้ามครับ ได้รับค่าเสียหายมากขึ้นนะครับผม อืมมีน้องตุ้มครับเสียศูนย์ ตอนนี้ท่าทางจะไม่รอดหรือเปล่านะ โผล่มานี่น้องรินครับจัดตายไปสองตัวเลยครับโหดมาก เอาแล้วครับท่านี้ครับเร่ง turn สาม turn ครับโอ้ยพาสคานจะไปแล้วครับพาสคานออก skill หน่อยสินั่นแหละครับก่อนตายนะขอซะหน่อยนะฮะ ตูม พี่คามาไปซะแล้วแล้วปาสคานก็ไปต่อ <laughs> ตุบ คาม่าเร่งหน่อยเร็วคาม่า อะโถบาคาม่าเอ้ยคาม่าไม่ออก skill ครับ โอ้มึนเลยครับจบเลยครับผมแหม่คาม่าถ้าออก skill มีโอกาสชนะนะ น่าเสียดายครับ เงียวแพ้ซะแล้วนะครับผม โอเคไม่เป็นไรครับอ่ะ ผมมาโดนลินสอยไปสองตัวครับก็เลยเสียเปรียบนั่นเองครับตาที่สามครับ <laughs> พี่ป้าจัดหน่อยนะจัดบ่อยๆเลยครับชอบนะครับ ฝั่งนู้นมีกีพาลังนะครับผม โอ้ย ระเบิดตุ้มตามครับโอเคครับไม่แรงเท่าไหร่ครับมีรูดี้นั่นเอง อ่ะรอบนี้ครับปาสคานออก skill ทีหลังนะครับผม เอาแวว buff ไปก่อนนะครับ ก็คือการ damage ห้าเป้าครับเมื่อกี้รอบเมื่อกี้น้องตุ้มมันลบออกนะครับผมสังเกตไหมผมก็ลืมอธิบายนะครับ เวรกรรมพี่ปาร์ตไปซะแล้วครับ <laughs> ยังไม่ทำอะไรเลยครับ buff อย่างเดียว ใจร้าย กันห้าครั้งนั้นเนี่ยยังไปก่อนเลยครับแม่ ทีมฝั่งนู้นแม่นจริงๆ โอ้ยคามากับลินไม่ออก skill เลยครับ ออกหน่อยเซ่ แต่ไม่เป็นไรครับลูดี้ยังยกโล่ได้อยู่นะตอนนี้ครับ ผมคิดว่าน่าจะได้เปรียบมั้ง นั่นแหละสุดยอดท่านี้ครับ นั่นแหละฮะซอมบี้ไปแล้วนะครับผมอ้าวเกิดมาอีกตัวครับ บังอาจมาก โอ้ยไปไปแล้วเหมือนกัน อาโธใช้ท่านี้ครับ มันโดนแค่ครั้งเดียวไงฮะ ลิ้นติดตาบอดแล้วครับเยี่ยม ชนะแน่นอนครับแบบนี้ครับผม มีลูดี้อยู่ครับผม เงี้ยว <laughs> เสียเวลานิดนึงโทษที ลูดี้ไม่ยอมออก skill นะครับ เหลือพี่ดีตัวเดียวโอเค อ้าวไม่โตอีกครับไม่เป็นไรครับ เปิดตาที่สามชนะนะครับผม ก็รอบนี้นะครับไม่ได้ อ่าไม่ได้โชว์ของปาสคานเท่าไหร่ครับตายก่อนทั้งนั้นนะครับดันตายเร็วนะครับผมโอเคไม่เป็นไรต่อเลยครับผม
Follow my
อ้าว fix damage สองพันครับสามเป้าตุ้ม ตัวที่มีวอยชิลก็ไม่เสียเลือดนะครับผม เอสโดนไป สองพัน ครับแต่ว่ายังเลือดไม่เหลือหนึ่งนะครับ ก็ตัวที่โดนนะก็โดนเร่ง turn ไปด้วยครับ buff สไปซ์หายไปเลยนะครับผม เอาละครับ buff ไปอีกรอบหนึ่งครับ ก็คือโอกาสออก skill มันมีมากกว่าตัวอื่นนั่นเองครับ ยิ่งจุดอ่อนเยอะนะฮะผม โอ้ยท่าแรงมาแล้วท่าแรงมาแล้ว นั่นไงฮะท่านผู้ชมอามาพาดกินไปแล้วนะฮะสำหรับริน อะโธ่ปาดปาดอยู่เปล่าไม่อยู่แล้วครับโอ้โหท่านี้มันแรงครับ เอาบ้างครับผมเรียบร้อยนะฮะ ลูดี้เขาล้มหรือเปล่านะครับ ไม่ล้มครับถึกจริงๆนะครับ โอเคครับได้เปรียบแล้วฮะ โอ้ย ไม่ตายนะครับผม <laughs> มีพี่ดีอยู่ก็เลยไม่ตายนั่นเองครับ เรียบร้อยนะฮะตาที่เท่าไหร่วันนี้ตาที่สี่ใช่ไหมครับ โอเคตาที่สี่ชนะไปนะครับผม ก็ถือว่า skill buff ของปาสคาเนี่ยชัดเจนครับได้เปรียบทำให้เราได้เปรียบจริงๆครับการห้าเป้าแล้วก็ทำให้ฝ่ายตรงข้ามครับโดนแรงขึ้นมาก คล้ายๆกับว่ามีเอสยืนอยู่นั่นเองครับ มันทะลุ buff ด้วยนะไอ้ buff ของปาสคาเนี่ย ก็คือสไปค์กันไม่ได้นะครับ ท่านี้ โอ้ยผมมาโดนเร่งครับแย่แล้วครับ แย่แล้ว โอ้ย นี่ นี่ครับดูนะครับ buff เพิ่มขึ้นมาเห็นไหมครับ ต้านทานสถานะของสไปค์กันไม่ได้นั่นเองครับ โอ้ยพี่ปาดเกราะจะหมดแล้วครับเกราะหมดแล้วเวรกรรมงานงอกครับผม งานงอกจริงๆแล้วเนี่ย เฮ้ย โอ้โหไปอีกแล้วอะไรวะ แรงจริงๆครับสไปค์ ก็เครื่องป้องกันของปาสคาในตอนนี้ครับยังไม่จัดเต็มนะครับก็คือมี awake หนึ่งชิ้นกับอีกชิ้นไม่ได้ awake นะก็เลยอาจจะบางอยู่นะครับผม ดีมากครับผมโคตรชอบเลยท่านี้ สุดยอดครับซอมบี้เทโอไปแล้ว น่านตาบอดต่อนะครับ <laughs> เอ้ยดูดิ ยังอยู่ครับ โอเคบอดไปแล้ว มึนไปด้วยครับโอเคได้เปรียบนะครับผมตอนนี้ ยังไงครับตุ้ม ไหนยังมีพลาดครับเราก็บอดเหมือนกัน ปิ้นเลยครับผมอ่า โอเค ชนะนะครับผมตาที่ห้าครับ อ่ะโอเคตาที่หกต่อนะครับ ก็ไม่อยากให้ปาสคานตายเร็วเลยครับอยากให้มันออก skill บ่อยๆครับ ก็คือถ้ามันใช้ skill ไปโดนตัวที่มี Void Shield ก็จะ damage ศูนย์นะครับผม มันไม่มัน fix สองพันก็จริงแต่ว่าถ้าไปโดนตัวที่มีเกราะก็ไม่เสียนะฮะ มันป้องกันทุกรูปแบบ เอา โดนสับที่อีกแล้วนะฮะ เอาไม่มี spy ไว้เฮ้ยทีมนั้น โอ้ยน้องตุ้ม บังอาจมาก แบบนี้งานงอกสิพี่พี่ดีผมเนี่ยก็เล่นเหลือแค่นั้นนะครับโอกาสตายก็สูงอยู่ โอเค buff ไปก่อนแต่ว่าตอนนี้ครับน้องตุ้มลบ buff ฝั่งเราไม่ได้แล้ว อะโถดันใช้ท่าสี่เป้ากันไม่ได้ครับ เวเลย เวจริงๆแล้วโอ้โห ใช้ skill ฉลาดมากครับ เอาแล้วครับพี่ปาร์ตโกรธนะครับผม จัดเต็มโอ้โห โอ้ยโอ้ย buff กระพริบแล้วฮะ อะโถใช้ท่านี้ก็ทำไม ผมอยากให้ใช้อีกท่าหนึ่งจะดีกว่าครับมันโดนทุกตัวไงฮะ นานโดนคืนแล้วครับ โอ้ยพี่ปาร์ตปิ้นเลยครับ ยังบางอยู่นะครับผม แววแพ้มาแล้วเนี่ย คาม่าเขายังเลือดเต็มอยู่เลยเนี่ย โอ้ยไม่รอดนะครับ เหนียวแพ้เลย ตอนที่หกแพ้ไปโอเคไม่เป็นไรต่อ เรื่อยๆนะครับเรื่อยๆนะครับ โอ้ยเจอบัตคาแล้ว โดนบ้างแล้วผมเนี่ยเขาได้ออก skill ก่อนด้วยนี่ครับ buff มา buff หับไม่โกง เฮ้ย อย่าโดนลูดี้นะเว้ย โอ้ยลูดี้โดนดูสิเหลือแค่นั้นครับถึกขนาดไหนก็ สองพันเหมือนกันครับเท่าทีมนะครับผม แถมตาบอดอีกครับสไปครับโดนเร่งไปนั่นเองครับโอ้โห โหดมากครับ เฮ้ยมันลอก skill กันว่ามันเนี่ย <laughs> ใช้เหมือนกันหมดเลย โอ้ยไปแล้วครับ ก็ถ้าเป็นไม่ได้นะผมก็อยากเปลี่ยนรูดี้ออกครับใส่ไทโอครับแต่ว่าไทโอผมเนี่ยเวลสามสิบไงฮะ เวลสามสิบก็เลยคิดว่าไม่เหมาะนะครับผม มัน skill ไม่แรงเลยครับเท่ามดกัดนะครับ โอเคก่อนจะจากกันครับพี่ปาร์จัดหน่อยครับ อืมก็ยังไม่ตายครับ โอ้ย เรียบร้อยโอ้ยแพ้รวดเลยเว้ยเฮ้ย ยังเว้ยเฮ้ยพี่ปาร์เขาบัฟนะฮะ <laughs> แต่ก็ไม่รอดอยู่ดีครับเขามีเทโอแล้วก็กล่องลิงยังอยู่นะครับ เอา เอาเอาตายไหมเนี่ย เอาโถตายอีกครับแม่ถ้าไม่ตายผมก็ได้มีลุ้นนะครับผมเพราะว่าจะตอบโต้กลับติดตาบอดอะไรอย่างเงี้ย อ่ะแพ้บ่อยจนลืมเลยว่าตาที่ไหร่ครับเจ็ดหรือแปดวะ ลืมเลยครับโทษที <laughs> เจ็ดหรือแปดวะเออลืมจริงนะเนี่ย อันนี้เป็นทีมถึกนะครับผมโอ้ย เอาเซฟวางหน้าด้วยนี่แน่ถึกนักนี่ ถึกขนาดไหนก็สองพันครับเห็นไหมครับสุดยอด อ้าวเอสเขาใช้ท่านี้ครับเสร็จสิ ก็คือผมเนี่ย <laughs> ขยาดท่านี้มากครับถ้าเอสผมใช้เนี่ยก็เลยเปลี่ยนเอสออกนะครับผมไม่ไหวครับมันใช้บ่อยเหลือเกิน โอ้ยท่านี้ผมไม่มีน้องตุ้มเลยครับเสียเลือดนะครับ ดีมากครับร่วงไปซะร่วงไป เรียบร้อยครับสองตัวหน้าครับผม โดนเล่งกลับครับโดนเล่งกลับไม่เป็นไร ยังมีห้าตัวอยู่นะครับครบเอาแล้วบัฟไปนะครับผมเพิ่มความแรงเข้าไปอีก แต่ไม่กันครับเอาท่านี้อือหือ ไปแล้วพี่ปาร์ต โอเคครับลูดี้กูตาย กูตายเลยยกโล่นะครับ อู้ ขามาเดี้ยงเลย โอเคจบนะครับเหลือ เอส ตัวหนึ่งมั้งถ้ามันยังไม่เหลือหนึ่งนะ เหลือหนึ่งครับโอเคเรียบร้อยนะครับ ก็บอกกันเลยว่ายังจัดทีมมั่วๆอยู่นะใส่ลูดี้เข้าไปเนี่ย <laughs> ก็คือมันเสี่ยงมากถ้าเจอปาสคานก็มีโอกาสแพ้นะ ว่าทีมของผมเนี่ยอาวุธก็ยัง speed ยังไม่สุดไงฮะยังไม่ได้ awake ของให้ปาสคานั่นเองครับ แล้วก็ใส่ลูดี้ไปก็ดึง speed ลงนะถ้าใส่เทโอแทนก็ดึง speed ให้มากขึ้นนะครับผมก็น่าจะดีกว่าใส่ลูดี้แบบนี้นะครับ บัฟอีกแล้วนะครับ น้องตุ้มเอา buff กันห้าเป้าออกนะฮะแต่ว่าเอา buff ทีมตัวเองออกไม่ได้นะครับ <laughs> โอ้ยน้องลินอยู่หน้าเลยครับแย่แล้วแบบนี้ครับเกราะโดนเซาะรัวๆแน่ครับ พี่ป้าจัดหน่อยเด้ อะโต <laughs> เอาแล้วไงฮะ อือหือ อย่างดีครับผม อ่ะคาม่าก็โอเค เอาแล้วครับท่านี้ โอ้โหไปสองเลยครับตัวเด็ดๆทั้งนั้น <laughs> ลินแม่ผิดคาดครับลินเดินตายที่หลังไว้เฮ้ยอยู่หน้าครับแปลกมาก อะโถผิดท่าแล้วโอ้ยเสียดาย ท่าล่างไม่ใช้ดูดูเกราะหมดแล้ว เรียบร้อยครับ อยู่หลังด้วยครับ อ้าวตายเว้ยเฮ้ยไม่ตายแฮะ โอ้โหเจ๊แกกว่าจะใช้ครับแต่ว่าเกราะเขาก็ยังอยู่ครับแล้วทำไมไม่ตอบโต้กลับไปวะ ได้ไงโดนตอบโต้แทนนะครับ รู้ดิ โอ้โหไม่รอดครับโอ้โหเซ็งว่ะ แม่ ตอนนี้ออก skill ไม่ค่อยโอเคครับ สิบยังวะเนี่ย นี่เลยแล้วกัน <laughs> อ๋อ นั่นนั่น บัฟไปนะครับ เจอปลาแล้วครับปลาสามหกนะฮะ ทีมเขาครับสไปซ์วางหน้าหนึ่งตัวนะครับผม บัฟบ้างสิจะกลัวอะไรนี่ เฮ้ย พีดีโดนพันสองนะครับผม กลัวตายนี่กลัวตายครับยกไว้ก่อนนะครับ พี่ป๊าจัดหน่อยเด้ พี่ป๊า เออนั่นแหละจัดแล้วใครโดนบ้างครับลิน แหมเสีย damage แค่ตัวเดียวครับสปายนะครับผมที่เหลือมีวอยชิลนะครับ ก็เลยศูนย์หมดนะครับผมเฮ้ยโดนบ้างอะ โอ้โหดูดีโดนนะดู โอ้โหหลับเลย ถ้าลูดี้โดนแบบนี้ครับเสียดายมากเลยครับ <laughs> มันถึกสุดๆไงฮะ งานงอกครับผม ดูเดมันไม่ยอมใช้ท่าล่างฮะ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเกราะสองครั้งครับผมเหลือครั้งเดียวสิ เหลือครั้งสุดท้ายนะครับผม แต่ก็ไม่รอดอยู่ดีครับ มันเหลือทั้งสองตัวนะครับผม แต่ก็ไม่แน่เว้ย พลาดสิ โอเคพลาดครับ ยังได้ลุ้นอยู่ครับ พลาดสิพลาดพลาดไป พลาดเออ ได้ลุ้นแล้วได้ลุ้นแล้ว ได้ลุ้นแล้ว พลาดสักทีนะกัน โอเคพลาดไปแล้วครับ ยังไงครับหมด turn หมด turn ไอ้บ้าเอ้ย turn ไม่หมดนะโอ้โหดูดิแพ้อีกแล้ว <laughs> โอ้ย เจอบาสคาด้วยกันนะครับผมเสียเปรียบชัดเจนครับเพราะว่ามีรูดี้ครับผมมีรูดี้แบบนี้ครับถ้ารูดี้ใช้ศักยภาพไม่เต็มที่ครับก็มีโอกาสแพ้แบบนี้นั่นเองครับโอเคตาสุดท้ายแล้วกันนะ คงจะเกินสิบตาแล้วแหละ เทพๆนะครับผม นี่เทพๆ เฮ้ยทีมคล้ายผมเลยครับแต่ว่าผมไม่ได้ใส่ไทโอ นั่นนั่น โอ้ยผมโดนสอยก่อนครับโอ้โห นี่แน่ ใช้บ้างครับ ล้มไปหนึ่งครับสปายนั่นเอง แม่ รอบนี้ครับปาสคานขโมยซีนครับใช้ skill อยู่ตัวเดียวครับเห็นไหม <laughs> เปิดมาเนี่ย เรียบร้อยนะครับปาสคาน โอ้โหโดนแรงจริงครับเพราะว่าโดน buff ปาสคานไปด้วยครับ เฮ้ยโถใช้ skill เดียวทำไมวะ เซ็งว่า นั่นนั่นมาแล้วครับท่านี้ครับ คาม่าจะตายนะเว้ยโอเคไม่โดนครับรอดไป คาม่า skill วนไป นั่นแหละโอ้โหกว่าจะฉลาดครับโอเคชนะแล้ว อือหือทีเด็ดมากครับท่านี้ โอเคนะครับไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ สิบกว่ารอบนะก็ถือว่าปาสคานในเซิร์ฟเวอร์เราครับสุดยอดจริงๆครับใน arena ครับเรียกได้ว่ายิ่งกว่าพวกจักรพรรดิอีกมั้งครับผมเก่งมากๆครับผม แน่ก็ต้องรีบหาตัวมาอีกตัวครับจะทำสี่สิบนะครับแล้วก็ พยายามเอาเวกอาวุธให้มันสุดนั่นเองครับโอเคมาดูของที่ใช้กันครับปาสคาที่ผมใช้นะก็ใส่อาวุธ speed นะครับผมยี่สิบเจ็ด สองชิ้นนะครับผมยี่สิบเจ็ด สองชิ้นเสี้ยเลี่ยนเลี่ยนะครับอัญมณีครับไม่รู้ว่าโอเคหรือเปล่าครับใส่จุดอ่อนบวกอัตรา critical เพิ่มขึ้นแล้วก็ค่าความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับผม สไปค์ครับผม speed ยี่แปด ยี่แปด เสี้ยเลือดเลือดเอาไว้ทุกชิ้น ประดับความเสียหายเพิ่มขึ้น ยี่สิบ อัญมณีตามนี้ครับ ดูดเลือดจุดอ่อนแล้วก็เสียหาย critical นะครับ ลูดี้นะครับลูดี้ใส่ speed ยี่สิบเจ็ด สองชิ้น แล้วก็เสี้ยเลือดกับอ่าโต้นะครับผม เห็นไหมครับ เลือดกับโต้ แล้วก็ประดับนะครับ ก็มีโอกาสติดอัมพาตสอง turn อัญมณีครับ เสียหายโจมตีเพิ่มขึ้น ยี่สิบ อัตราตอบโต้ ยี่สิบสี่ อันนี้เป็น gem ball นะ เพิ่งเปลี่ยนใส่นะครับผม แล้วก็โจมตีดูดเลือด สามสิบ นะครับ คาม่านะครับ speed ยี่สิบแปด สองชิ้น เสี้ยเลือดเลือดนะครับ อัญมณีเสียหาย critical จุดอ่อนดูดเลือด แล้วก็ประดับ สี่ ดาวนะครับผม crit damage นั่นเอง น้องรินนะครับผม อ่า นี่ครับผม speed ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด กับเสื้อตอบโต้ สองชิ้นเหมือนกัน ประดับสี่ดาวใบกากาครับ แล้วก็อัญมณีตามนี้นะครับ มี gem บอสกับ gem เซเว่นไนนั่นเองครับ เสียหาย critical ตอบโต้จุดอ่อนนะครับผม โอเคนะครับ ก็เพื่อนๆนะครับ ผมว่านะครับ ผมแนะนำเลยครับ ให้หามาใช้โดยด่วนครับ เพราะว่า meta ได้เปลี่ยนไปแล้วครับ ทีมถึกตอนนี้อยู่ไม่ได้แน่นอนครับ ถ้าใช้ถึกแบบว่าลูดี้ เอสวาด้าอะไรอย่างเงี้ย โดนปาสคานทีเดียวครับ ยังไงก็ สองพัน ครับ ถึกขนาดไหนก็โดน สองพัน แน่นอนครับ ก็ต้องหามาใช้ ไม่งั้นเสียเปรียบเพื่อนๆนะครับผม โอเค งานคลิปนี้ผมลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะครับ